เรามาดูว่าอัปเดตพลังงานของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นอย่างไร นุ่นโฟกัสกล้องก่อน มาอัปเดตพลังงานนะคะ ของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ในวันนี้ช่วงนี้เดี๋ยวนี้นะคะ มาถึงก็2ถ้วยแล้วไม่เปิดแล้วอะไม่เปิดแล้วได้ปะ อิจฉากองนี้มากนะคะ2ถ้วยจ้ะรักรักมาก รักที่สุดนะคะ รักมากๆนะคะ ใครเลือกกองเนี้ย เครียดเรื่องคุณมากๆ นอนไม่หลับกระวนกระวาย ฝันถึงคุณตลอดเวลานะคะ รอวันพบเจอนะคะ ถ้าคุณอยู่ห่างกันกระวนกระวายใจพรหมลิขิตอยู่ไหนเนาะเมื่อไหร่จะพาให้มาเจอ คิดถึงจนนอนไม่หลับ อยากเจอจะแย่อยู่แล้วใจจะขาดร้อนๆนะคะ กองนี้เวอร์มากนะคะ แล้วยังไงต่อคะ อัปเดตพลังงานที่เขามีต่อคุณหน่อย เนี่ยคุณมีเสน่ห์กับเขามาก เขาเก็บไปนอนฝันเพ้อถึงคุณ ในบรรดาคนที่เข้ามาในชีวิตเขา คุณคือคนที่เติมเต็มเขามากที่สุดแล้ว รู้สึกถูกชะตา ถูกอกถูกใจนะคะ อยากเจอ อยากหา อยากมาหา อยากปรับความเข้าใจ ถ้าคุณทะเลาะกัน อยากกลับมาคืนดี แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ เขาติดคุณมากๆช่วงเนี้ย ถ้าใครอยู่ห่างไกลกัน เช่นเป็นรักออนไลน์ รักทางไกลนะคะ อยากจะพาคุณไปเที่ยว อยากมาหาคุณ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากพาคุณไปเที่ยว พาคุณไปเดท พาคุณไปท่องเที่ยว พาคุณไปต่างประเทศ อยากพาคุณไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวสถานที่ใกล้น้ำ หรือมีกิจกรรมไปเดทนะคะ โรแมนติกมากกองนี้ เราบอกเลย อยากพาคุณไปดินเนอร์นะคะ ร้านอาหารหรูๆ หรืออยากพาคุณไปกินข้าวนะคะ ไปเติมความหวาน ฉลองฮันนีมูน ร่วมกันขยับความสัมพันธ์เป็นแฟนแต่งงานนะคะ เขาเครียดเรื่องคุณมากเลยนะ เครียดในที่นี้คือเขาจะจริงจังไง เนี่ย หรือถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ กำลังเครียดว่าเมื่อไหร่จะเจอใจจะขาดแล้วไม่ไหว เมื่อไหร่จะได้เจอกันสักที ถ้าคุณมีนัดกันไว้เนาะ เช่นเดือนนี้กรกฎาคมคุณนัดกันไว้ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยฉันทรมานตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้ว เดือนกรกฎามาถึงแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้เมื่อไหร่จะแบบได้เจอกันสักทีนะคะ กองเนี้ยพลังงานเขาเป็นแบบนี้เลย เป็นคนคลั่งรักมาก คลั่งรักสุด เวอร์วังอลังการ ถ้าคำทำนายตามเนี้ย โอ้โห คุณมีความสุขยิ้มหน้าบานแน่นอนนะคะ ราศีที่เห็นเป็นชาวราศีกรกฎค่ะ ธาตุน้ำมีน กรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนดื้อนะ กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ดื้อมาก นะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย